ครับก็สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้เป็นวันที่สองของการเดินทางนะครับ ตอนเช้ามืดแล้ว ครับผ่านพ้นคืนแรก ของการเดินทางไปนะครับ เช้านี้ ตอนนี้เวลาตีห้านะครับ คนอื่นคนอื่นๆนี่ก็ยังไม่ตื่นกัน ครับ ก็จะมีส่วนแรกที่ตื่นก็คือ คนขับรถแล้วก็พ่อครัวนะครับ เช้านี้ตื่นมาก็ เราจะมาตรวจเช็ค ความเรียบร้อยครับ แล้วก็ ทำกิจวัตรประจำวันในส่วนของคนขับรถครับ อันดับแรกก็คือเดี๋ยวเราจะเก็บผ้าที่ตากนี้อยู่ แล้วก็ คงจะต้องเติมน้ำ เติมน้ำตรวจเช็คน้ำมัน ของเครื่องปั่นไฟนะครับ แต่เมื่อคืนนี้ก็ ใช้แบตเตอรี่จากโซลาร์เซลล์ ก็ถือว่าเพียงพอครับ เช้านี้ตื่นขึ้นมาก็ เหลืออยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเช้านี้เราจะเติมน้ำ น้ำ สะอาดนะครับเข้าไป เพราะว่าเดี๋ยวถ้า สักพักหนึ่งผู้หญิงตื่น ผู้หญิงตื่นก็เดี๋ยวเขาจะต้องอาบน้ำ ครับ อาบน้ำแล้วก็ ครัว ครับพ่อครัวก็จะต้องใช้น้ำด้วยเช่นกัน แล้วก็หลังจากทานข้าวเสร็จก็จะต้องใช้ในการ ล้างถ้วยล้างจานนะครับ ก็จะต้องโหลดน้ำเข้าไปให้เต็ม ให้ได้มากที่สุดครับ ครับเมื่อคืนนี้ก็ ถือว่าอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่ใช่เมื่อคืน ตั้งแต่เมื่อวานสืบเนื่องมาจนถึงเมื่อช่วงกลางคืน แต่พอเราตื่นเช้ามานี่โอ้โห อากาศเย็นมากครับ เย็นหนาวเลยนะครับนี่ คนขับรถปกติจะอาบน้ำกันตรงนี้นะครับ ข้างๆรถเนี่ยครับ มีฝักบัว วันนี้นี่คงต้องหลบไปหาห้องน้ำอาบนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตจัดของกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ชัด
อืมน่าสบายดีครับผม
<laughs> เออเมื่อคืนกว่าจะได้นอน
โอ้ยนอนครับ
<laughs> ไม่ ไม่งั้นไม่จบอ่ะแล้วคืนนี้จะแก้ปัญหายังไง
ไม่จบครับผม เกิดก็ลากสายเมนใหญ่เลยครับ
ลากสายเหมือนเดิมนะ
ครับผมเดิมครับผมไป
เข้าในปั๊มหาที่
ดีนะ ดีนะ ดีนะมีอาจารย์หมู อาจารย์หมูที่ช่วย
<laughs> ก็หาปั๊มนี่ไอหาเข้าไปจอดตรงจุดที่มันมีปลั๊กไฟอ่ะ
ถูกต้องครับ
เออ
จะมีไฟก็ยังดีครับ
อืม
อาจารย์พ้น
แล้วคราวนี้สแกนเนียผมจะออกยังไงเนี่ยคราวนี้
ได้ก็ออกเลย
มันจะตีวงออกไง
ก็หมุนได้ไงได้อยู่ หมุนได้นะ
เดินหน้าไปโน่น
อืมไปเช็คไหนไปเช็ค
ไอ้แชงอยู่โน่น
ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดสตาร์ทสตาร์ทเกียร์เครื่องนี้แล้วสตาร์ทเกียร์เครื่องนี้แล้วเอาไฟคันนี้ไปได้ป่ะ
อันนี้เหรอ
เออ
เนี่ยเนี่ยอยู่ริมตรงนี้แหละ
ดูอ่ะ ไม่พอเลย
อ่ะ อันนี้ไปเสียบปลั๊กธรรมดาใช่ไหม
ใช่
ปลั๊กไฟธรรมดาใช่ไหม
อ่า
ถ้าเกิดคันนี้สตาร์ทแล้วเอาคันเอาไฟคันนี้ไปใช้คันนั้นได้ป่ะ
มันมันใช้ได้ มันไฟคันนี้มันจะไม่พอเนี่ย มันจะลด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 ลง
ไม่พอเลย
เพราะมันดึงไฟแรงมันหลายสาย
เออ
อืม
ไม่พอ ไม่พอให้นอนได้ทั้งคืนน่ะ
ได้ ก็คือเอาคันนี้ดึงมา ยังยังชิดเลย
เออ
นะยังชิดเลยเมื่อวานเนี่ย
ใช่
อืม
ใช้ไฟเยอะจริง
ไปเยอะจริง
ใช่ปลั๊กไฟอย่างเดียว
ๆผมทิ่มหัวไปนู่นใช่ไหมพี่ชัด
คุณหมอไม่หมุนเลยดิหมุนเลยดิโค้งไปเลย
แล้วก็ถอย ปึ๊บปึ๊บ
หมุนโค้งเลยใช่ครับ
พออยู่เหรอ
อ๋อโค้ง
เออโอเค
โยกเอาอะโยกสองทีอะ
เออ พี่ไปตั้งลำอยู่โน่นก่อนแล้วค่อยมามาดูให้ผม
โอ้หมุนเลยแล้ว
เพราะผมมองไม่เห็นขวา
เออมีคนบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวมีคนบอก
มองขวามันยาก
ต้องยืนฝั่งซ้ายขวาคนหนึ่ง
ได้เดี๋ยวมีคนบอก
เออ
ตอนบอกกันน่ะ
เมื่อวานตอนไอออกจากกรมดิษน่ะ มองจะไอตีวง ถอยยึกยึกยึกยักขวาน่ะ มองไม่เห็นเลยขวาเนี่ย
มีคนบอก
ไม่เออ
เอาง่ายกว่าที่ว่าปิด
ฮะ
เอาโปรซาวมีบ้าง
ว่าเดี๋ยวผมสิใส่อยู่
ไม่ได้ไม่ได้คุณ
เออ
โอ้ตะวันตะวัน
นี่นะครับ กิจวัตรประจำวันของคนขับรถครับ แค่ดูแล น้ำไฟให้พร้อม ก็ เป็นใช้ได้ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ หลายคนน่าจะเริ่มตื่นแล้วนะครับ ก็จะ ทำการซักผ้า ครับเช้านี้ ขณะนี้ก็อาจจะเสียงดังหน่อยครับ เพราะว่าต้องสตาร์ทเครื่อง เจน เพื่อใช้กับงานครัวนะครับ อ่า น้ำมันก็ ใกล้จะหมดแล้วครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้ก็ต้องเติม แล้วก็น้ำ วันนี้ใช้น้ำเยอะครับ ช่วงเช้านี้มีการซักผ้า ตั้งแต่เมื่อคืนนะ ซักผ้า เครื่องซักผ้าสองเครื่อง ทำงานพร้อมกัน ครับ ก็เตรียมสถานที่ในการทานข้าวเช้ากันครับ วันนี้ เป็นยังไงบ้างครับคุณมิก
ครับ
นอนหลับ
หลับสบายครับ
หลับสบาย <laughs> กว่าจะได้นอนกัน
เพิ่ง เพิ่งผ่านไปคืนแรกครับ
ผ่านไปคืน
เดี๋ยวต้องมีอีก เหลืออีกยี่สิบสี่คืน
<laughs> อีกยี่สิบสี่คืน อ่า ก็แต่ละวันก็จะมีการแก้ปัญหาอะไรต่างๆ ที่มันจะเข้ามาเราไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรนะครับ แต่คนที่งานเข้าสุดๆนี่ก็น่าจะเป็นคนนี้แหละครับ <laughs> เออ แต่แกเก๋าแล้วครับ ประสบการณ์เนี่ยสิบกว่าปี ในการเดินทาง
รับซื้อไปหลังเก็บ
ฮะ
รับซื้อ
อะไรอ่ะ
ไฟก็ดูที่ดูไฟ
เออ
ไม่อย่างนี้นะทำไฟขึ้นมามันน่า
<laughs> มา เป็นยังไงบ้างครับพี่ยักษ์
อ่า สบายดี
นอนที่ไหนเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย
สบายดีนอนสบายดี
อ่า
เป็นจุดแรกที่เรา
อืม
ต้องมา นอน
ค้างคืนค้างแรมกัน
นะค้างคืนที่เอ่อข้างนอกก็ก็ดี เราจะได้รู้เรื่อง
นะ
เรื่องขีดความสามารถของรถเรา เรื่องสมรรถภาพต่างๆ แล้วก็ การดูแลทีม การทำงานเป็นทีมดูความปลอดภัยดูอะไรต่างๆ
อืม ใช่
วันนี้ก็ถือว่าเป็นการมาพักผ่อน นะครับ มานอนที่อ่าบ้าน อ่าท่านวิกรมนะครับ สมัยที่ท่าน อ่าเป็นเด็กท่านอยู่ที่ที่เนี่ย
อืมใช่
บ้านหลังเนี้ยครับ เราก็ถือว่าได้มีบุญ
อืม
มา อ่าพึ่ง อ่าใบบุญจากท่านบ้านท่านนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าสุดยอด
ครับ
อากาศบริสุทธิ์ดี
อากาศดีครับเช้านี้
นะครับ เออไม่เป็นไรไม่มีอะไรก็ถือว่าสุดยอดครับ
เออ เมืองกาญจนบุรีครับ
มาแล้วก็ทำงานไปด้วย
ที่สำคัญนะพี่ยักษ์นะ
ครับผม
เช้าตลอดตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาน้ำใจคนเมืองกาญ
เออ
สุดยอดจริงๆใช่
เออใช่
พี่แม่บ้านที่ดูแลนี่แกก็จัดเตรียมน้ำ
อืมอืม
สายยางไม่ถึงต่อไม่ได้
เออ
แกไปซื้อข้อต่อมาให้
เออ เออ
ไม่เอาตังค์ด้วย ยัดเงินให้แกก็ไม่เอา
อ่าก็ดี
แล้วแกจะเอาข้าว เอาข้าวสารมาฝากอีก
อืม
ข้าวสารแกบอกว่าเป็นข้าวใหม่
อืม
อยากจะให้ทีมงานได้กินโอ้
ทีมงานได้กินเออสุดยอดสุดยอด
สุดยอด อืม แล้วก็เมื่อคืนก็ข้างบ้านเขาก็มาช่วยทำไฟให้
นี่ก็ถือว่า เหรอเออใช่
ใช่
เมื่อคืนเราก็ดูนะ
อืม
พื้นที่ประมาณห้าทุ่มนะยังลงมาดู
ใช่
ทีมงานดูความปลอดภัยดูเงียบเชียบดีไม่มีอะไรก็ถือว่าเป็น
อืม อืม
พื้นที่ที่เรา เขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษา ทางการก็มีความปลอดภัยนะมีความปลอดภัยแล้วก็
ใช่
พวกทีมงานก็ เขาเรียกว่า นอนหลับอ่ะสิ่งที่ดีที่สุดที่
ใช่
ถ้าเราเดินทางเราเราไม่ได้พักผ่อนพักผ่อนไม่เต็มที่เนี่ยถือว่า ไม่ไม่สนุกแต่เมื่อคืนเรานอนเต็มที่พักผ่อนเต็มที่ครับ
ใช่ อืม อืม
ก็ถือว่าสุดยอดนะ
สุดยอด สุดยอด
เออโอเค
ภารกิจเช้านี้เราไปไหนกันเนี่ย
เอ่อ
พี่ยักษ์
เราจะต้องเดินทางไป <coughs> ที่ อะไร
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีครับ
อืม
ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าภารกิจ นะ ให้มันสำเร็จตามความมุ่งหมาย
อืม ใช่
ตามที่นายท่านได้วาง
อืม
ภารกิจไว้แล้วก็
ใช่
ทำงาน ร่วมกับท่านให้ดีที่สุดนะเกิดความ
ใช่
ทำไงก็แล้วแต่ทำให้มันมีความ อะไรเขาเรียกว่า
เป็นมืออาชีพ
มีความสุข
มืออาชีพ
นะ มีความสุขมีความ
อ่า
อะไรสนุกไปด้วยแล้วก็สำคัญที่สุด ไม่มีใครทำแบบนี้นะไม่มีใครทำแบบนี้
<chuckles> อืม
อ่าเพราะว่าการ การดู การท่องเที่ยวในเชิง คาราวานเนี่ย แล้วก็จัดแบบเนี้ยโอ้หายากครับ
ใช่แล้วไปทีนึง
มีท่านวิกรมอยู่คนเดียวนะที่กล้าทำครับที่กล้าทำกล้าพาลูกน้องทีมงานของท่านเดินทางเนี่ยถือว่าสุดยอดจริงๆครับสุดยอดเยี่ยมเยี่ยม
หลายวันด้วย <chuckles> ครับ <chuckles> อยู่ที่นี่คืออำเภอ ท่ามะกาครับ จังหวัดกาญจนบุรีครับ นี่ครับ อันนี้เป็นแยกอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ถนนแสงชูโตใหม่ ตรงนี้ก็ด้านข้างนี้ก็จะมีบิ๊กซีครับ เมื่อวานไปซื้อของบิ๊กซี เยอะแยะครับ อ่า ทางเจ้าหน้าที่บิ๊กซีก็เข็นของออกมาส่งช่วยครับ ออกมาส่งถึง ถึงที่นี่เลยครับ ถึงรถนี่เลย ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ คนชาวเมืองกาญ น้ำใจงามครับ หลายคนเลยทีเดียวครับ เมื่อคืนก็มาช่วยทำไฟให้นะครับ คนข้างบ้านนี่เลยครับ บ้านที่อยู่ติดกัน แล้วก็ช่วงเช้า เช้าตรู่เลยครับ คุณลุงข้างบ้านก็เดินมาทักทายครับ มาดูทีมงานคาราวาน ก็ดูเป็นกันเองดูเป็น มิตรภาพที่ดีครับ ขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับ ทีมงานคาราวานทุกทุกคนขอบคุณจริงๆครับ เดี๋ยวยังไง ขออนุญาตไปดูเรื่องน้ำเรื่อง นี่ก่อนนะครับ ตอนนี้น้ำล้น น้ำเต็ม ที่เรียบร้อยครับ โอเคเดี๋ยวเราไปปิดน้ำกันก่อน มื้อเช้าของเราครับ ทีมงานคาราวานเช้าแรก วันนี้ ข้าวต้มหมูครับ จากพ่อครัวฝีมือดีพี่บรม ครับแล้วก็มีไข่ลวกครับ อันนี้ก็เป็นพวกหมูยอครับ เครื่องเคียงต่างๆ มีพร้อมครับ โอเคไปกินข้าวเช้ากันครับ
จุดไหนติดตั้งใหม่จุดไหนก็เรียกวางวาง
ไม่มันเป็น จี พี เอส เหมือนกันนะ เพราะว่ามันใช้สัญญาณ จี พี เอส
นี่ครับพี่ยักษ์
เพราะว่าตำรวจเดี๋ยวนี้เขาจับความเร็วมันก็ดูจากกล้องไอ้เนี่ย
เช้านี้เห็นไหมครับ
อาหารหมดถ้วยแล้ว
ขอบคุณนะครับ นี่เลยของฝากจากพี่แม่บ้านนะครับ แล้วก็ชาวบ้าน
แอปมันก็เลยแชร์มา
เอาข้าวสารมาให้นะครับ ให้กับทีมคาราวานครับ
นี่ เหรอ
ชาวบ้านที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียง
ขึ้นรถแล้วเอาขึ้นให้ให้คุณจูนะบอกว่าชาวบ้านมาฝากเดี๋ยวเขาเออแล้วเขาก็จะถ้าเขาไม่กินนายไม่กินเขาจะมาให้เราเองอะ
แล้วก็ ฉลาม อ่า
เราเนี่ยก็เหมือนเนี้ยเราต้องบอกก่อน
ใช่
ข้าวสารเหมือนกันข้าวสาร
ขอบคุณอีกครั้งนะครับ อ่าพี่ยักษ์ขอบคุณหน่อยเลย
อืม
<laughs>
ครับผมขอบคุณ
อะไรอ่ะ
อ่า เอ่อญาติของท่านวิกรมที่เอาของมาใส่ให้เรา
ใส่แว่นก็ไม่รู้เรื่อง
เออ
ให้เราได้ทานในตอนเช้านะไม่ว่าจะเป็นข้าวไม่ว่าจะเป็นข้าวหลาม
ครับ
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
ห่วงทีมคาราวานไม่มีข้าวกินครับ
<laughs>
<laughs> แต่ที่เราของพวกเราเนี่ยโทรนายเขา ดูแลเต็มที่แล้วแต่เวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ย
ครับ
<coughs> ก็จะมีชาวแฟนคลับของนาย
อืมใช่
เอาโน่นเอานี่มาให้เพราะว่า
อืม
นายท่าน มีแฟนคลับทั่วประเทศ
ครับ
ไม่รู้ว่ากี่ล้านคนนะนะ
อ่าเป็นที่รักของบุคคลทั่วไป
มันก็เป็นที่รักของทุกคนในในในประเทศไทยก็ว่าได้
ครับ
ท่านมีแฟนคลับเยอะโอเคเยี่ยม
ครับ สุดยอดครับ
ตอนนี้ต้องขอขอบคุณแฟนคลับ
ครับ
แล้วก็ญาติท่านเพราะวันนี้เรามาอยู่ที่พื้นที่ท่านเนี่ย
ใช่ <chuckles>
เอ่ออยู่ที่ เอ่อท่าเรือ
ครับ
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่านวันนี้ก็มาจอดรถที่นี่นั่งทานข้าวหน้าบ้านท่าน
อืม
ครับผมโอเคครับผมครับผมครับครับผม
ครับขอบ โอเคมาทานข้าวกันเรา <chuckles> เช้านี้เชฟบัว ทำข้าวต้มให้เรากิน แม้แต่ข้าวต้มยังอร่อย มีอะไรที่เขาทำแล้วไม่อร่อยบ้างไหมเนี่ยพี่มิก
ที่ไม่อร่อยเขาไม่ทำครับ
<laughs> อืม อืม
เขาทำแต่ของอร่อย
เออ ว่าจะมาเพื่อลดความอ้วน ไม่น่าจะลดได้แล้วแหละดูทรงแล้ว
ผลไม้
<laughs>
ไข่ลวกยัง
นี่ก็มี
ไข่ลวกยังอร่อยอ่ะ
เออ
นี่คืออะไรอ่ะ
เมื่อวานเขาให้มา
ไข่ลวกอร่อย
ไข่ลวกยังอร่อยอ่ะ
เออ นี่ก็คือโฉมหน้าของพ่อครัวมือหนึ่งของเรานะครับ พี่บัวลม อ่า ทำงานอยู่ที่นี่มาราวๆสามสิบกว่าปีแล้ว <laughs> แม้แต่ไข่ต้มก็ยังทำอร่อยนะครับ พี่บัว
ดูครับ
อาจารย์ชัดของเรา
เป็นการต้มที่อุณหภูมิที่พอเหมาะพอดีนะครับ
อาจารย์ชัดของเรากินน้ำกระท่อมแต่เช้าเลยครับวันนี้ <laughs>
นึกว่าบนรถจะนอน ไม่นอน
อ๋อมันจะแรง
อืม
วันนี้วันนี้ตื่นสายเหรอ
ไปเหรอ เอาเสียโอ้ย
สุดยอด
โอ้มีสเต็กด้วยเสีย
สเต็กเหรอพี่ วันนี้อยู่ปตท
วันนี้สามมื้อเลยจ้า
พี่พี่บัววันนี้อยู่ปตทนะ
อืมวันนี้นอนปตท
พี่ชายจะได้นอนเหรอคืนเนี่ย
อืม
เพราะว่าปตทไม่มีไฟ
เอ้าเพราะว่าทำไมพูดจางั้นเนี่ย
<laughs> เออ
พูดดังไปเดี๋ยวจะไง
เนี่ย ขนาด
เมื่อคืนพอตอบปุ๊บนิ่งเลยเหรอ
โอ้นิ่งเลย
อืม
ก็รู้ปะมันไม่มีไฟแห้วอ่ะ
หมูอร่อยนะ
เอาพี่ชัดสภากาแฟยัง
อร่อยทุกอย่างเลยเนี่ย
อร่อยทุกอย่างแม้แต่ไอเนี่ยยังอร่อยเมลอนเนี่ย
จริงๆอ่ะ ต้มมาแล้วก็ ต้มมาบนโต๊ะแล้วก็เอาลงมาเลยนะ ก็ยังร้อนเดี๋ยวต้องต้มตลอด
ครับตอนนี้เวลาแปดโมงสิบห้านะครับ แต่ละคนก็เริ่มทยอยกินข้าว ครับ ครับ พอกินข้าวเสร็จก็ต่างคนก็จะต้อง ทำภารกิจของตัวเอง
เริ่มปิดเกมแล้ว
เออ
ห้ามเกินแปดโมงครึ่งนะ
<laughs> เออ
เริ่มไล่ปิดไฟไล่
ครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ มาเก็บของ เก็บของเก็บอะไรเสร็จ เดี๋ยว เราจะต้องใส่น้ำไปอีกหน่อยแล้วก็ ล้างสายยาง เก็บสายยาง โอเค เดี๋ยวตอนนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเจอกัน